พอจากอริยเมตไตรนี้แล้ว ท่านก็แสดงไว้อีกในอนาคตวงศ์ อนาคตวงศ์คือวงของพระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ข้างหน้านั้น ระยะสั้นๆนี้มีอยู่สิบองค์นั่นฟัง เดี๋ยวนี้เป็นอริยเมตไตรอยู่ในภัททกัปนี้ก่อน พอผ่านภัททกัปนี้ไปแล้ว อริยะ เรียกว่า พุทธวงศ์ วงของพระพุทธเจ้า สิบพระองค์ก็มาตรัสรู้เรียงกันเป็นลำดับ จากนี่แล้วจากอนาคตวงศ์นี้แล้วก็มีต่อไปอีกพระพุทธเจ้านี้ตรัสรู้มาทรงทำนาย ต่อกันไปทรงทำนายต่อกันไปอย่างนี้เรื่อยมา ไม่มีผิดพลาดเลย <coughs> นี่แหละพวกเราได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา <coughs> ได้มีความเคารพเลื่อมใสต่อศีลต่อธรรม ซึ่งเป็นธรรมชาติที่เลิศเลอ และนำสัตว์โลกให้หลุดพ้นจากทุกข์อย่างน้อยก็บรรเทาทุกข์ได้ตามลำดับตลอดมานี่ เรียกว่าเรามีวาสนา สัตว์โลกที่เกิดร่วมกันเป็นมนุษย์ด้วยกันกับเรานี่ เขาไม่มีวาสนาผิดพลาดไปมากกว่าเรา นี่เรายัง เขาผิดพลาดเรายังไม่ผิด นับว่าเราดี